คุณ โกโก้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  <laughs> คุณโกโก้ครับ ตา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 คือมันฟินนะ หนูก็ฟังมาหลายคลิปแล้วมันเพลินเหมือน ฉลาด แต่ทำไม หนูไม่หลับเลย หรือหนูฟังไม่ถูกวิธี หนูต้องทำยังไงให้เวลาฟังแล้วหลับ อ๋อ นั่นที่ผ่านมาเนาะ เนี่ยตอนนี้หนูถามตรงเห็นไหมครับ ถามตรงมันเรียลไทม์ดีโอเคไหม ถามตรง ก็ให้ตรงๆ พร้อมไหมครับ พร้อมนะ เริ่มต้นสูดหายใจเข้าไปปืด แล้วกลั้นสต็อกมันเอาไว้หน่อยกลั้นนานๆสักครึ่งนาที1 นาทีสามารถทำได้เลยนะครับ โอเคนะทำไปปกติธรรมดาได้เองครับไม่ต้องมีอะไรตื่นเต้น โอเคนะดูซิว่า มันจะเบาหัวไหมเบาตัวหายใจโล่งไหม ถ้าเบาหัว คำตอบสุดท้ายเลยโอ้ยหลับสบายเลย โอเคนะเอาล่ะพร้อมไปฟังเสียงดีๆไป นานสรุปได้ไหม ถ้าหากว่าทำตามคำที่ลุงบอก ได้ไม่ได้ เบาหัวเบาตัวและหายใจโล่ง ถ้ายังไม่ทัน ทำใหม่ โอเคนะ ครั้งที่สองพร้อมยัง จบไหมครับ ก็หวังว่า น่าจะรับในสิ่งที่ดีเพราะถ้าถามตรง มันก็จะเข้มข้นกว่า นะฮะเพราะมันเฉพาะเจาะจงในตัวของผู้ถามมา ผู้สงสัยหรือว่าผู้อยากจะได้โดยตรง โอเคนะ Thank you very big ที่ใช้บริการลุงกับ คณะทำงานครับผม จบข่าวครับ